เราจะแก้ปัญหารูปหน้าที่ไม่สมส่วน มีปัญหาเรื่องแก้มคด และแก้มด้านหน้าตอบ
ปรับรูปหน้าด้วย Duo Technic กันเพียง2 cc เท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ
มาดูเคสรีวิวปรับรูปหน้าด้วย Duo Technic อีกรายหนึ่งนะครับ เราจะแก้ปัญหารูปหน้าที่ไม่สมส่วน มีปัญหาเรื่องแก้มคด และแก้มด้านหน้าตอบ มาดูซิว่า Duo Technic จะช่วยอะไรได้บ้าง
สวัสดีค่ะหมอเกณฑ์นะคะ วันนี้นะคะเคสนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องหน้าแก้มยุบแล้วก็ข้างแก้มเนี่ยมีความคดทำให้หน้าเนี่ยไม่สมส่วนค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรับรูปหน้าด้วย Duo Technic กันนะคะ โดยวันนี้ฟิลเลอร์ที่เราเลือกใช้นะคะ จะเป็นฟิลเลอร์พรีเมียมสัญชาติสวีเดนค่ะ เพียง2 cc เท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะคะ ค่ะเสร็จไปแล้วนะคะ การปรับฟิลเลอร์รูปหน้าด้วยพรีเมียมฟิลเลอร์นะคะด้วย Duo Technic จะเห็นว่าหลังฉีดเสร็จทันทีเนี่ยแก้มด้านหน้าดูเต็มขึ้นนะคะ ในขณะที่แก้มด้านข้างเนี่ยที่ตอนแรกมีความคดโค้งเหมือนนาฬิกาทรายเนี่ยก็ดูเต็มขึ้นทำให้หน้าโดยรวมดูละมุนขึ้นค่ะ